โอเค มา เรากลับมาเข้าเมนสู่ตรงนี้นะครับ เนื้อหาเรื่องราวที่เราจะเอามาเล่าในวันนี้คือเรื่องอะไร น่าจะสิเรื่องอะไรวะ น่าเดี๋ยวเรื่องอะไรวะ นึกก่อนเรื่องอะไรวะ คือจริงๆอ่ะ มีเรื่องราวมากมายที่อยากจะเอามาคุยโม้โอ้อวดให้ฟัง <laughs> ใช้คำนี้เลยเหรอคุยโม้โอ้อวด แต่คือแบบ เราก็นึกไม่ออกไง ว่าอาจจะเอาเรื่องอะไรมาพูดดีแต่ว่าตอนนี้ผมนึกออกอยู่เรื่องนึงก็คือ เรื่องรับน้องแล้วกันนะ เป็นเรื่องรับน้องนะ เราเปิดแท็กขึ้นมาก่อนนะครับ เราเปลี่ยนใส่หัวข้อว่า รับน้องใส่วงเล็บด้วยไหม นะจ๊ะ <laughs> รับน้องนะจ๊ะ ไม่น่าใช่นะจริงๆ เอาไป เอาแค่นี้พอ เรื่องรับน้องพอ ไว้ประมาณนี้ โอ้ยวางทับกล่องแว่น โอเคถ้าจะพูดเรื่องรับน้องผมก็ต้องไปประสบการณ์รับน้องของผมอาจจะไม่โหดเท่าคนอื่นนะแต่ว่า ผมก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่เข้าปีหนึ่งแรกๆแล้วเหมือนเดิมเลย เอาความเห็นส่วนตัวก่อนนะ ผมมองว่าไอ้ระบบรับน้องเนี่ยคือผมไม่ได้มีปัญหากับเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องเจอรุ่นพี่ก็สวัสดีครับรุ่นพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ แค่นั้น แต่คือไอ้ที่ผมมีปัญหาด้วยเนี่ยคือ ที่ผมมองว่า มัน ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ก็คือไอ้ระบบรับน้องเนี่ยแหละ ทำไปเพื่ออะไรพูดเสียงจานแดงทำทำไมทำไปเพื่ออะไรฮะทำทำไม ต้องเตือนก่อนว่าตอนผมเข้าปีหนึ่งใหม่ๆวันที่ รายงานตัว วันที่รายงานตัวเข้าเป็นศิษย์มหาลัย ก็จะมีรุ่นพี่ ผมแปลกใจมากเลยว่าทำไมปกติถ้าเป็นกิจกรรมรับน้องนี่เขาจะให้ เป็นปี2กับปี1อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า ไอ้รุ่นพี่ที่มารับปีหนึ่งพวกผมตอนปีนั้นอ่ะ คือปีสาม ผมก็งงเลยทำไมปีสามมารับแทนที่จะเป็นปีสองแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เอะใจอะไรไงผมก็ ปีสามมารับปีสามมารับ ก็แบบว่า ไปคุยเรื่องคุยนี่เรื่องอะไรนะเรื่องเกี่ยวกับคณะนี่แหละ อะไรเนี่ยใครมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฮัลโหล เฮ้ยไม่ใช่กดผิด คู่หูมาชวนเล่น เวท โอเคครับ ก็เป็นปี3นี่แหละเอาถึงตรงไหนนะตอนเป็นปี3มาคุยเรื่องเกี่ยวกับการเรียนในคณะนู้นคณะนี้เป็นไงบ้างแค่นั้นแหละอันนี้คือวันแรกนะ แล้ว หลังจากนั้นมา พอมาเข้าเปิดเทอมจริงๆนะเปิดเทอมจริงๆมันก็จะมี รุ่นพี่นี่แหละปี3เหมือนเดิม ปี3แล้วก็มีปี4มา คุยเรื่องรับน้องว่าจะมีกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ แต่ผมก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่ากิจกรรมรับน้องมหาลัยเขาก็ให้จัดละ1วันอยู่แล้ว1วัน เขาจะจัดรับน้องรวมเลยคือทุกคณะจะไปจัดรวมกันที่ ตรงโถงกลาง ก็ ไปวันนั้น1วัน ก็ ไปฟังอาจารย์พูดปฐมนิเทศแล้วก็มีกิจกรรมนิดหน่อยก็นั่นแหละ1วันเต็มๆก็สนุกอยู่ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ความ นิ้วโป้งยกลงมันเริ่มเกิดขึ้นหลังจากที่รับน้องมหาลัยเสร็จไปแล้ว รุ่นพี่มานัดรับน้องรอบนอกรอบ ฮะ ก็มหาลัยให้จัดแค่วันเดียวไม่ใช่เหรอทำไมมันนัดผมนอกรอบมันได้เหรอ มันไม่น่าได้นะแต่ว่าเขาก็นัดไปแล้ว นัดไปให้ทุกคนมารับน้องช่วง ทำกิจกรรมช่วงประมาณกี่โมง4 โมง ช่วง4 โมง ของ ทุกๆวันนะทุกๆวันเลย ทุกวันเลย4 โมง แล้วกว่าจะเสร็จก็นู่นนะ6 โมงนู่นแหละมั้ง ช่วงนั้น ก็ช่วงแรกๆผมก็ไปนะ ก็ไปเข้าบ้างไปเข้าเสร็จ ปุ๊บมันมีอยู่วันหนึ่งวันที่ทำให้ผม เห็นว่าการไปเข้ารับน้องเนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่แบบปักจับมาก เขาบอกว่าปี4เดี๋ยวจะมีรุ่นพี่วากเนาะปี4รออยู่ที่ห้องประชุมเดี๋ยวไปเข้ารับน้อง แล้วผมก็ไปวันนั้นก็ไปปกติ พอเข้าไปในห้องนะเดินเข้าไป ผมจำหน้าได้เลยว่ารุ่นพี่คนเนี้ยจำหน้าได้เลยแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน คือเป็นรุ่นพี่ปี4แล้ว ตอนผมยืนอยู่หน้าห้องอ่ะเขาก็ชวนคุยดีมากแล้วแบบหัวเราะเฮฮาเลย สักพักหนึ่งอยู่ดีๆหันมาตวาดใส่วักใส่อะไรว่ามึงไม่มีระเบียบกันนะว่าหมอบลงไปหมอบลงไป จังหวะนั้นผมก็ฮะ เดี๋ยว หนึ่งคำถามที่โผล่เข้ามาในหัวของผมก็คือ พี่ มึงเป็นไบโพล่าเดี๋ยวเมื่อกี้มึงยังหัวเราะอยู่เลยอยู่ดีๆหันมาตวาดใส่ หมอบลงไปหมอบลงไปผมก็ ตอนนั้นก็เอ๊ะวัด แต่ตอนนั้นก็ยังแบบ ไม่ทำแม่งนะรู้สึกทำแม่งแต่ก็ช่างมันแล้วกันปล่อยเลยตามเลยวันไหนๆวันนี้ก็มาแล้วก็ ปล่อยไปปล่อยไปทำตามไปก่อนแล้วกัน แล้วพอ จบ อะไรนะไม่เชิงว่าจบคือแบบ เหมือนพูดเทศนานั่นเทศนานี่อะไรไม่รู้อะ แล้ว พอเทศนาเสร็จปุ๊บ ตอนจบ ไอพี่คนนี้แหละก็นัดให้พวกผู้ชายในคณะอยู่ก่อน เพราะว่า เราเป็นผู้ชายนะเราต้องเสียสละให้ผู้หญิงเราต้อง อะไรทำงานที่ผู้หญิงเขาทำไม่ได้กัน ไอ้นี่ก็ make sense ก็พอเข้าใจได้แต่ว่า แล้วทำไมอยู่ดีๆ หันมาตวาดใส่กูเมื่อกี้มึงพูดดีๆกับกูอยู่เขาก็ชวนกูคุยดีๆอยู่ แล้ว บอกว่าก็พี่ก็เป็นรุ่นพี่นะแล้วก็เป็นพี่วักนิดหน่อย ผมก็แค่ในใจมันไม่หน่อยนะมึงตวาดใส่หน้ากูเลยเนี่ย หลังจากนั้นมาผมก็ ออกมาจากเหตุการณ์ณตรงนั้น ก็มีเขาก็นัดไป4 โมงเหมือนเดิมแต่ผมก็แบบเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนั่นแหละ เพราะผมรู้สึกว่ามันชักเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะมันเหมือนกับว่า เหมือนเห็นเราเป็นที่ระบายอารมณ์อ่ะ เอาจริงๆ เหมือนเห็นเราเป็นที่ระบายอารมณ์เป็นที่รองมือรองเท้าอะไรอะไรอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ จากนั้นก็ยังเข้าเข้าออกออกเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ว่าจุดที่ทำให้ผมไม่เข้าเลยจริงๆก็คือ มันจะมี ช่วงที่อะไรนะ language center ของมหาลัยผมศูนย์ภาษา language center language <laughs> language center language center ศูนย์ภาษาศูนย์ภาษาของผม ของมหาลัยผมเขาจะเปิดสอนพิเศษตอนเย็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว ใครก็ตามที่เข้ามาเรียนครบ 20 ชั่วโมงจะได้เกียรติบัตรไป certificate ไปฟรีๆเลย ผมก็เลยเฮ้ยน่าสนใจว่ะ คือด้วยความที่ผมจบ business English มาผมก็ต้องพยายามดัด accent ให้มันได้ตามหลักสูตร ก็มีความเป็นชาวดัชนิดนึงเนาะพี่เข้าใจนะ ก็แบบนี้ต่อ ซื้อ ศูนย์ภาษาเปิดให้ มีเรียนพิเศษนั่นแหละผมก็เอ้ยน่าสนใจว่ะดีกว่าเอาเวลาไปทำบ้าอะไรไม่รู้ตอน4 โมงอะ แบบ งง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 งอะไรไม่รู้อะ แล้วก็แบบไปให้รุ่นพี่วัก รุ่นพี่ด่า ไปเรียนพิเศษดีกว่า ไปเรียนพิเศษปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปวันแรกไอ้พวกรุ่นพี่ก็มาเรียนด้วย ผมจำหน้าได้ ผมก็เอ้ยเจอเห็นว่าเป็นรุ่นพี่ไงก็เออพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างนี้ วันแรกไม่มีปัญหาอะไร วันแรกไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วผ่านไป2 วัน 3 วันก็ยังไม่มีปัญหา ผมก็เข้าเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเหมือนเดิม แล้วจนมา มีวันหนึ่ง ไปอะไรนะเรียนพิเศษเหมือนเดิมนี่แหละ มันมีไลน์กลุ่มอยู่ไลน์กลุ่มของ บริหารธุรกิจ ภาษาอังกฤษธุรกิจ ภาษาอังกฤษธุรกิจรวมทุกชั้นปีเลย คือเหมือนกะเอาสร้างมาไว้เป็นกลุ่มเอาไว้คุยเรื่องรับน้องโดยเฉพาะเนี่ยมั้ง เดี๋ยวนัดซ้อม นั่นซ้อมนี่ทำอะไรว่าจำไม่ได้ตอนนั้นน่ะ จำไม่ได้จริงๆแต่ว่าเขานัดซ้อมตอน4 โมง นัดซ้อมแล้วมันมีอ่ะแล้วคือมันมีบางคนอ่ะที่มีเรียนพิเศษเหมือนกันนี้ไงแล้วก็บางคนอ่ะบางคนเขาก็ทำงานพาร์ทไทม์ตอนเย็นอ่ะ เลิกเรียนเขาก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ไง มันก็มีบางคนไปไม่ได้ไง ไอ้ช่วงแรกๆก็ยังไม่มีอะไรหรอก เอาจนแบบ สักพักหนึ่งอ่ะสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลย อยู่ดีๆผมไลน์ก็เด้งมาปึ้งปึ้งปึ้งผมก็ลองกดเปิดอ่านดู น้องครับพี่นัดเอาไว้แล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น ดังนั้นน้องควรจะลางานลาเรียนเพื่อมา เดี๋ยว ขอซาว เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องเอาใหม่ด้วยนะ พอดีว่าพวกพี่นัดไว้ล่วงหน้าหลายวันแล้วนะแล้วก็มีบางคนมาไม่ได้แต่ว่าพวกพี่ก็นัดไว้ก่อนแล้วอ่ะ คือ ความตามจริงน้อง น้องก็รู้อยู่แล้วว่าจะมีซ้อมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นดังนั้นน้องควรจะลางานลาเรียนเพื่อมาซ้อมตรงนี้นะถือซะว่าทำเพื่อส่วนรวม นี่ เปิดอ่านไลน์ผมถึงกับ what what wait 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 that doesn't make any sense bro มันไม่ได้ไม่อย่างนั้นอ่ะคือแบบจะให้เขาลางานผมเรียนพิเศษอ่ะผมเรียนพิเศษตอนเย็นตอนนั้น ไอ้พวกพี่ๆมันก็เรียนด้วยไม่ใช่เหรอ แล้วคือแบบ บางทีนะ บอกน้องๆคะ ขอให้ตรงต่อเวลาด้วยตอนนี้คือยังไม่เห็นใครมาเลยติ้งดุงติ้งดุงเปิดไลน์ มึงนั่งอยู่หลังกูไม่ใช่เหรอ มึงก็นั่งอยู่หลังกูไม่ใช่เหรอ มึงนั่งอยู่หลังนั่งอยู่ข้างหลังนะ มึงนั่งอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอแล้วเดี๋ยวมันมีสิทธิ์อะไรไปเร่งคนอื่นอ่ะบอกว่า ขอให้ตรงต่อเวลาด้วยมึงก็นั่งอยู่ข้างหลังนั่งเรียนกับผมอยู่อ่ะ เดี๋ยวถ้าไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ แล้วก็คือ จะให้คนแล้วอันนี้คือกรณีเรียนพิเศษนะแล้วจะให้กรณีคนที่เขาทำงานพิเศษอะ พาร์ทไทม์ตอนเย็น คือเขาไปทำพาร์ทไทม์เขาได้เงินอะ แล้วกลับการจะมาซ้อมอะไรไม่รู้ไร้สาระแบบเนี้ย Man Who Kills God ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตาม ต่อ คือ เขาทำงานได้เงินแล้วจะให้มาซ้อมอะไรที่มัน ไม่ใช่เรื่องอะไรสาระมากเลยอ่ะ มา เขาไปทำงานดีกว่าไหมเขาจะลางานมาเพื่อซ้อมอะไรแบบนี้ทำไม นั่นแหละคือคำถามที่เกิดในหัวผมเลย แล้ว หลังจากนั้นมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนเรียนพิเศษใช่ไหมเข้าไปเรียนพิเศษตอนเย็น มันมีไอ้รุ่นพี่เนี่ยเดินเข้ามาผมเห็นก็รุ่นพี่อ่ะผมก็ไม่ได้อะไรอย่างที่ผมบอกไง เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องผมก็เห็นก็พี่ครับสวัสดีครับอย่างเงี้ย เขาเห็นหน้าผมไม่รู้เขาไปเกลียดที่หน้าผมมาจากไหนเพราะว่าผมไม่เข้าบ้างไม่เข้าบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คือเขามองหน้าผมแล้วก็มองแบบ ทำสายตาแบบยังไงไม่รู้แล้วก็คือแบบพูดกัดปากเลยว่ามึงว่ากูทำไม นะขอซาวอีกทีนึง ฮะ ก็เดี๋ยวก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคือ ผมเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วคือเวลาตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ประถมแล้วเจอรุ่นพี่เจอหน้าเอาพี่ครับสวัสดีครับอย่างเงี้ย ผมไม่ได้อะไรกับเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องแต่คือเรื่องรับน้องเนี่ย ไม่ไหว มันเป็นอย่างนี้ไงผมก็เลยไม่ค่อยชอบอ่ะ ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเลยจริงๆอ่ะคือจากประสบการณ์ส่วนตัวคือแบบไม่ชอบมากๆเลย ก็ พอเจออย่างนี้ได้ มึงว่ากูทำไมใช่ไหม โอเคได้เลย ผม จากที่ตอนแรกผมเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง หลังจากนั้นผมไม่เข้าอีกเลย ลาก่อนทุกท่านเชิญตามสบายใครอยากเข้าก็เข้าเรื่องของคุณผมไม่เข้า แล้วผมก็เห็นว่า เอาเวลาไปทำอย่างอื่นให้มันที่มันมีสาระกว่านี้ดีกว่าเยอะเรียนพิเศษตอนเย็น ศูนย์ภาษาเขา จะ สอนสัปดาห์ละ3 วันมั้งถ้าจำไม่ผิด3 วัน 3 วันแล้วก็เอาเวลาช่วงเย็นนั้น ที่ไม่ได้ไปรับน้องไปทำรายงานดีกว่าไปทำงานทำการบ้านดีกว่า แล้วก็แต่ช่วงหลังก็หางานพาร์ทไทม์ทำนั่นแหละ มีประโยชน์กว่าเยอะเลย ไปซ้อมอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วแบบ คือไม่รู้ยังไงนะ มันมีคนที่อยู่ในรุ่นผมเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอนึกก่อน ผู้หญิง63ผู้ชาย8คน71คน71คน มันมีอยู่6คนที่ไม่เอารุ่นเลยแบบ เรื่องของมึงอ่ะช่างแม่ง <laughs> ไม่สน6คนหนึ่งในนั้นมีผมด้วย แต่คือแบบ มันก็ยังไงอะ คือ ช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆผมมีความรู้สึกว่า มันมีหลายคนเลยนะที่มองไอ้6คนนี่แบบ เหมือนบอยคอตอะเหมือนแบนอะเหมือนเกลียดขี้หน้าไปเลยอะ ทั้งๆที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดไอ้พวก5คนที่ไม่ได้เอารุ่นก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไอ้พวกที่ไปเอารุ่นที่ไปเข้ารับน้องก็ไม่ได้ทำอะไรผิดคือมันเป็นสิทธิ์อะคืออยากไปก็ไปเรื่องของคุณแต่ผมไม่ไปแค่นั้น แต่แบบ มันก็ยังมีอยู่บางกลุ่มนะที่ เขาก็ไม่ได้อะไรด้วยคือ เขาไปเข้ารับน้องเขาเอารุ่นแต่ว่าเขาก็คุยปกติกับคนที่เขาไม่ได้เอารุ่นไม่ได้เข้ารับน้องด้วย แล้วก็ ในช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆแต่พอเข้าช่วงสักปีสาม เออนั่นปีสามปีสี่ปีสามปีสี่ปีสามปีสี่เขาไอ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันละคือทุกคนในรุ่นทั้งหมดก็คุยกันได้ไม่มีปัญหาอะไร เหมือนกับว่าตอนนั้นอะทุกคนโดนล้างสมองอะ แล้วก็ จริงๆนะพอทุกคนขึ้นมาปีสองปีสามอะ คนอื่นๆไอ้พวกที่ไปเอารุ่นก็พูดเหมือนกันเลยว่า รับน้องอะเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะไม่ ทำอะไรที่มันไร้สาระเราจะไม่วางรุ่นน้องเราจะไม่ ใช้รุ่นน้องทำอะไรพี่เลนพี่เลนไม่มีเราแค่จะทำกิจกรรมสันทนาการนิดหน่อยแค่ อาทิตย์เดียวพอละ แค่นั้น ก็ยังดีอยู่ที่ว่ารุ่นผมอ่ะเขา แต่หลายคนเลยที่ไปเอารุ่น เขาตัดปัญหาเลยคือว่าจะไม่ให้รุ่นน้องมาเจอกันมาเจอเหมือนที่ตัวเองเคยเจอ เอ้ย frame rate ตกฮัลโหล <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม เออ แล้วพอเป็นอย่างนี้พวกรุ่นน้องปีหนึ่งปีสองที่เข้ามาใหม่ก็จะไม่เจอปัญหาเดียวกันแล้วว่าจะไม่เจอ รับน้องไร้สาระไม่มีต่อไป ไม่มี ก็คือ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนอยู่ปีสองไปรับน้องปีหนึ่งอันนั้นยังได้รับน้องอยู่แต่พอปีสามปุ๊บปีสามแล้วปีสองแล้วปีสามจะไปช่วยที่ปรึกษาให้ปีสองแล้วปีสองจะรับน้องปีหนึ่งไม่ได้รับเพราะว่าตอนนั้นมีโควิดก็เลยงดไป แต่ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะเพราะว่าผมไม่เอารุ่นอยู่แล้วผมก็เลยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขาจะรับน้องอะไรเรื่องของเขา อ่า แล้วมันมีไงต่อเออใช่จำตอนแรกได้ไหมที่ผมบอกว่า ปีสามมารับปีหนึ่งตอนช่วงวันแรกๆเลยของการเปิดเทอม ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรไงแต่ว่า จนแล้วจนรอดผมมาได้ยิน ผมมา รู้ทีหลังว่า ก่อนที่ผมจะสอบติดเข้าปีหนึ่งมันมีดราม่าอะไรกันไม่รู้ของปีสามกับปีสอง เหมือนกับว่าปีสองอ่ะ เขาพร้อมใจกันไม่เอารุ่นทั้งรุ่นเลย ไม่เข้าไม่รับน้องเลย ทั้งรุ่นทั้งชั้นปี น่าจะเพราะว่ามันเจออะไรแบบนี้ไงคือผมเข้าใจเลยนะว่ามันทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เอาตรงๆนะขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยว่า ประสาทแดก <laughs> ประสาทแดก เอาจริงๆเอาจริงๆเลยประสาทแดกมาก ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละ แล้วปี2เขาก็ไม่เอารุ่นกันทั้งรุ่น ไม่รับน้องไม่เข้ารับน้องแล้วก็เลยกลายเป็นว่าปี3ต้องมารับปี1ก็นั่นแหละครับ คือเอาจริงๆนะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยที่ผมเห็นนะว่ามีหลายคนที่ค่อนข้างจะ suffer กับ ระบบการรับน้องแบบเนี้ย เพราะว่าขนาดในพวกรุ่นผมที่เขาไปรับน้อง เข้าตลอดเลยยังออกมาพูดกันเลยว่า รุ่นน้องเข้ามาเราจะไม่ทำอย่างนั้นกับรุ่นน้องให้มันจบที่รุ่นเราแบบนี้ ก็ดีครับผมเพราะว่าสุดท้ายก็จบไปเลย มีทำแค่สถานการณ์นิดๆหน่อยๆไม่ทำอะไรที่มันไร้สาระแล้วก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับสังคม แล้วคือเอาจริงๆนะ บอกถือซะว่าเสียสละเพื่อทำเพื่อส่วนรวมอย่างที่ผมบอกไง บอกงี้ทำเพื่อส่วนรวม นั่งอยู่ข้างหลังผมอ่ะมันใช่เหรอ มันไม่ใช่ไหม อย่างนั้นอ่ะ แล้วคือแบบตัวเองอ่ะแก่กว่าเราแค่กี่ปีเองแค่2 ปีอ่ะแล้วคือทำไมทำเหมือนกับว่าตัวเองผ่านประสบการณ์ชีวิตมาโชกโชนมาก คือ มึงแค่ เคยโดนมาอย่างนั้นแล้วอยากให้รุ่นน้องโดนบ้างให้รู้สึกเหมือนกันแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมาก แต่ก็นั่นแหละครับมันจบที่รุ่นของผมละไม่มีอีกต่อไป ส่วนเอาเป็นว่าอย่างน้อยๆก็ยังดีอะที่ว่าไม่มีใครถึงขั้นถึงชีวิต ผมได้ข่าวนะว่ามหาลัยผมนี่แหละไม่รู้คณะไหนนะ เอา รุ่นน้องอะไปรับน้องที่แก่งกืดแก่งกืดนี่คืออยู่ที่เชียงใหม่นะเดี๋ยวนะใครไม่เคยอยู่เชียงใหม่ ใครไม่รู้จักแก่งกืด หนึ่งผมจะเปิดภาพให้ดู นี่ แก่งกืดประมาณนี้แหละคือแบบเอาไว้ล่องแก่งกันน่ะ แล้ว ยังไงนะ ก็อย่างที่รู้กันว่า มันมีคนน่ะมันมีคณะหนึ่งเนี่ยไม่รู้คณะไหนเอารุ่นน้องไปรับน้องที่แก่งกืดแล้วแบบให้ เหมือนไปกลิ้งในโคลนกลิ้งอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วแบบ ดินโคลนน้ำเนื้ออะไรพวกนี้มันเข้าหูแล้วคือดูจากสภาพ คือแบบนี้มันก็ล่องแก่งได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเอาตัวไปคลุกอย่างนั้นนะมันไม่ work มั้ง แล้วมันเป็นโคลนอ่ะ ปรากฏว่ามันมีรุ่นน้องคนหนึ่งอ่ะที่แบบ เชื้อเข้าสมองอ่ะเพราะน่าจะจากโคลนนั่นแหละแบบว่าเข้าทางหูเนี่ยแล้วแบบเชื้อขึ้นสมองอ่ะ เข้า ICU เลยนะ แล้วไอ้พวกรุ่นพี่รับผิดชอบอะไรไหม ไม่ ลอยตัว แต่อันนี้ผมก็ฟังมาจากเขาคนอื่นอีกทีหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงจริงๆ เป็นเรื่องก่อนที่ตอนที่ผมสอบติดก่อนที่ผมจะเข้าไปเรียนด้วยซ้ำได้ยินฟังต่อๆกันมาแต่คือไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ผมว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงจริงคือไอ้พวกเนี้ยขออนุญาตเลย โคตรแบบ โคตรวรนุช <laughs> โคตรวรนุชเลย พวกรุ่นพี่ลอยลำแล้วส่วนไอ้รุ่นน้องเขา ICU ใครรับผิดชอบพ่อแม่ นั่นแหละ ก็นั่นแหละผมว่า เรื่องนี้ก็ขออนุญาตจบไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า ไม่อย่างนั้นถ้าพูดต่อไปอาจจะยาวไปเลยอ่ะอาจจะไม่ได้หยุด แต่คือเรื่องของผมมันก็จบลงแล้วนะแค่นั้น ไม่มีอะไรมากแล้ว ยาวจริงๆครับผมยาวจริงๆ คือพูดแล้วมันขึ้นอ่ะมัน suffer มีหลายคนมากที่ suffer กับระบบเนี่ย <laughs> ยาวเลยมีเวลาเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน คือจริงๆอ่ะเรื่องของผมมันจบไปแล้วไงผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้ว เรื่องอื่นๆที่ผมอย่างเรื่องที่ผมยกตัวอย่างไปอย่างที่คนไปรับน้องแก่ขึ้นแล้วเชื้อเข้าสมองอะนะก็ฟังเข้ามาอีกทีนึง ก็ไม่มีอะไรละ ก็นะครับขอบคุณทุกคนมากที่มาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุก follower ที่กดติดตามมานะครับถ้าใคร สนใจอยากจะมาฟังเรื่อง เล่าสู่กันฟังหลังจากนี้อีกนะครับผมก็สามารถมาติดตามกันได้นะครับ ถ้าวันไหนมีเรื่องเล่าผมจะวงเล็บไว้ข้างหลัง stream นะครับผม ไม่ตามใจยังไงพี่ผมไม่รู้จะพูดเลยเนี่ยผมพูดหมดแล้วอ่ะ คือ มันถ้าเกิดอะไรนะ ถ้าเกิดว่าผมจะพูดต่อผมจะพูดเรื่องอะไรอ่ะคือผมก็พูดออกไปหมดแล้วอ่ะ นั่นแหละ แต่เอาจริงๆนะ ก็คือของั้นขอพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคที่แบบ ไอ้พวกที่รับน้อง พวกที่ไปเข้ารับน้องอ่ะพวกที่ไปเอารุ่นอ่ะเขาก็ไม่ได้มาอะไรมากกับคนที่ไม่เอารุ่นนะ อาจจะมีช่วงแรกๆแต่ว่าพอช่วงหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่ามันเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันแบบ ไร้สาระว่ะ ก็เริ่มจะเข้าใจคนที่ไม่เอารุ่นแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกัน ผมไปฟังจากที่อื่นมานี่คือมหาลัยอื่นอ่ะคนที่ไม่เอารุ่นไม่เข้ารับน้องอ่ะแบบโดนแบนไม่ผิดอะไรเลย ก็ถือว่ารุ่นผมก็ค่อนข้างจะดีกว่าคนอื่นนะนั่นแหละ นะครับ จบจริงๆนะจบจริงๆนะ <laughs> จบจริงๆเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยังไม่จบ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  ผมจำได้ว่าตอนเข้าไปฝึกงานอ่ะมันมีรุ่นพี่ที่ฝึกงานอ่ะ รุ่นพี่ที่ทำงานนะคนนึงเขาพูดให้ฟัง ว่า เขาเรียนที่กรุงเทพนะไม่รู้ว่าเรียนสถาบันไหนจำไม่ได้เขาพูดกัน ว่า มหาลัย ห้ามเรื่องรับน้องเลยไม่มีห้ามมีเด็ดขาดแต่มันก็ยังมีพวกที่รับน้องกันแอบทำกันเองอยู่ พูดแบบบอกเราต้องทำเพื่อชื่อเสียงของสถาบันเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คืออันนี้ฟังมาจากรุ่นพี่นะที่เขาพูดให้ฟัง ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องที่ตีกันไม่ตีกันนี่ไม่รู้ยังไงนะไม่รู้เรื่องหนาบางคือฟังมาอีกทีนึง ว่า เขาไม่ค่อยจะตีกันแล้วเพราะมันไร้สาระ แต่ก็มีเนี่ยรุ่นพี่คนนี้ แบบ เฮ้ยเราต้องทำเพื่อสถาบันเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่ว่าจะไปตีกับอีกสถาบันหนึ่งมันก็ไม่ได้ใช่ไหม สรุปเป็นไง ผมก็ถามอ้าวแล้วสรุปเขาทำกันยังไงอะพี่ ตีกันเอง ใช่ตีกันเองฟังไม่ผิดหรอกมันตีกันเอง What แล้วมันจะมันน้ำหนึ่งใจเดียวกันยังไงก็นั่นแหละน้ำหนึ่งใจเดียวกันตรงไหน อาจารย์รู้อาจารย์เดินเข้ามากลางห้องแล้วบอกว่าพวกมึงเนี่ยนะทำอะไรไร้สาระกัน บอกว่าทำเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอ่ะมึงตีกันเองมึงจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ไง แล้วก็ไอ้เสื้อรุ่นเนี่ย พวกมึงอ่ะ ไอ้พวกเนี่ยมึงออกแบบยังไงกันนะมันจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ไงมึงบอกว่ามึงอยู่เป็นวิศวะเป็นไฟฟ้าเป็นอะไรเป็นอะไรใช่ไหมมึงดูตรงนี้มันเหมือนไฟฟ้าตรงไหนกูนึกว่าแมลงสาบ รูซาเวจมากอาจารย์ซาเวจมากผมก็เลยว่า เรื่องรับน้องของรุ่นพี่นี่ก็บันเทิงดีเหมือนกันนะ ก็เลยได้รู้ว่ามันก็มีหลายคนนะพี่คนนั้นอายุเท่าไหร่นะ น่าจะจบก่อนผมมาหลายรุ่นแล้วเหมือนกันนะนั่นแหละก็เลยได้รู้ว่ามันก็ไม่ใช่มีแค่รุ่นเราที่ suffer มันมีแบบรุ่นก่อนๆนู้นอีกอะยาวๆไปย้อนไปไกลๆเลยที่เขาก็ suffer กับระบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนั้นสมัยนู้นของสมัยพี่เขาอาจจะพูดอะไรไม่ได้ไงแต่ว่าสมัยนี้ หลายคนเลยเริ่มแบบเริ่มเห็นแล้วไงเริ่มเห็นความแบบ ความ fucked up ความ mess ในระบบนี้ก็เลยแบบ มีหลายคนออกค่อนข้างที่จะมีจุดยืนของตัวเองแล้วไม่เข้ารับน้องไม่เอารุ่นเลยก็ได้นั่นแหละ โอเคครับจบจริงๆแล้วนะจบจริงๆแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากครับผม